เลิกแล้วเราลองยิงดู ตรงนี้ต้องเอาไม่ให้เข้าไปก่อนนะ ผมว่า พี่เจนและพี่โย ตัวเข้าที่ให้ดูแล้วแล้วคีบลูกนี้โอ้โห แล้ว พี่แชมป์คนเดียวบอลตกแล้ว ตวัดมาข้ามหัวยิงเรียบร้อย เอาละครับเป็นพี่วีอาร์ขึ้นนำไปก่อนนะโอ้โห อีกเกมหนึ่งครับผม แล้วตัดได้ สปีดบอลไม่ถึงพี่เจนหนีมาแล้วล็อกเข้าขวาคนเดียวแล้วพี่ท็อปยิงแล้วติดบล็อกพี่ท็อปเฟิร์สทัชหนีได้ ตวัดมาถึงใครพี่เบอร์9คู่นี้สูสีแล้วพี่ไหนกับพี่เบนซ์นี่ฮะ เอาแล้วพาไปข้างในยังเป็นพี่ไหนเก็บไปได้พี่โยงตวัดพี่เจน ให้พี่ท็อปตามลายฝั่งขวาสุดมีเติมหลุดเลยแล้วยิงเรียบร้อย ยังไม่จบฮะ กลับมาเป็นคนละหนึ่งแต้มอยู่ฮะถ้าจบแบบนี้แบ่งแต้มกันอยู่ฮะแบ่งแต้มกันอยู่ลูกของพี่85พี่ท็อปของมาใหม่ ยิงโอ้ยผ่านะยังไม่ได้นะ ประตูชัยจะเบอร์21ล็อกหนึ่งที ลึกมาที่เบอร์5บังแล้วหมุนได้มาที่พี่โยงพี่โยงจับขวาเข้าซ้ายจะออกขวาแล้วมันก็แคบไปหน่อยยิงนั่นไงฮะมันแคบไปแล้วนะถ้าออกขวา แล้วก็หมดเวลา เอาเป็นว่าพี่85ฮะ